สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่ากีฬาโยคะดีต่อสุขภาพจริงๆ อย่างน้อยร่างกายเราก็ได้ยืดเหยียดนะคะ ยืดเหยียดวันละนิดเส้นสายเราก็จะไม่ตึงนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าคลายความปวดเมื่อยจากการทำงานได้อย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองฝึกตามปุ๊ดูนะคะ วันนี้ปุ๊จะแนะนำท่าที่ เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ค่ะ เริ่มจากนะคะเรานั่งเหยียดขาไปข้างหน้าทั้งสองข้าง พยายามให้ขาเราตรงนะคะ แล้วก็กระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง นั่งยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรงนะคะ หายใจเข้านะคะ เราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดแขนให้ตรง ยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรงนะคะ หายใจออกนะคะ ก้มลงพับลำตัว ยืดหลังไปยาวๆ กดหน้าอกติดนะคะ เอามือนะคะ ดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง ค่อยๆกด เอาหน้าผากนะคะ ชิดติดหน้าแข้ง เราค้างท่าตรงนี้นะคะ สามลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรงนะคะ หายใจออกเราคลายแขนลง ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถจับปลายเท้าถึง ก็สามารถจับหน้าแข้ง จับหัวเข่าได้นะคะ หายใจเข้านะคะ เราวาดแขนขึ้น หายใจออกนะคะ เราเขมวหน้าท้อง ก้มลง เพื่อนๆที่ฝึกครั้งแรกก็อาจจะจับได้แค่หน้าแข้งนะคะ บางคนอาจจะจับที่หัวเข่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆยืดหลังไปยาวๆ เขมวหน้าท้องนะคะ ก้มลง ก้มได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ค้างท่าสามลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ที่สำคัญนะคะ เราไม่กั้นลมหายใจ เราฝึกไปได้เรื่อยๆนะคะ เราก็จะค่อยๆเอามือไต่ลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆไต่ลงไปนะคะ ยืดหลังไปยาวๆ เอามือดันปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งนะคะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าเราวาดแขนขึ้น ยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรง หายใจออกเราคลายแขนลงนะคะ คราวนี้เราลองเอาปลายเท้าซ้ายนะคะ วางชิดต้นขาขวา พยายามกดเข่าซ้ายให้ติดพื้น ปลายเท้าขวา เรากระดกเข้าหาหน้าแข้งนะคะ นั่งตัวตรงๆ หายใจเข้าเราวาดแขนขึ้น หายใจออกนะคะ ก้มลง พับลำตัว เอามือทั้งสองข้างดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง ยืดหลังไปยาวๆ กดหน้าผากติดหน้าแข้ง ค้างท่าสามลมหายใจเข้าออกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมือไม่สามารถจับปลายเท้าได้ก็จับหน้าแข้งจับหัวเข่าได้นะคะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกเราคลายแขนลง คราวนี้เราตั้งเข่าขวาขึ้นมานะคะ เอามือทั้งสองข้างประสานกันที่ฝ่าเท้าขวา นั่งตัวตรงๆนะคะ หายใจเข้าเราเตะขาขวาขึ้น พยายามยืดขาขวาให้ตึงนะคะ หายใจออกเราใช้มือทั้งสองข้างดึงปลายเท้าเข้ามา พยายามให้หน้าแข้งชิดติดหน้าผากให้ได้มากที่สุด เราค้างท่าตรงนี้สามลมหายใจเข้าออก พยายามนั่งยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรงนะคะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆปล่อยขาขวาลง คราวนี้เราสลับข้างนะคะเอาปลายเท้าขวามาชิดต้นขาซ้าย กดปะกดหัวเข่าขวาให้ติดพื้นนะคะ กระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าเราวาดแขนขึ้น หายใจออกก้มลงนะคะ เอามือจับปลายเท้ายืดหลังไปยาวๆ กดหน้าผากติดหน้าแข้ง ค้างท่าสามลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ที่สำคัญเราห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาด หายใจเข้านะคะ เราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรง หายใจออกเราคลายแขน ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา มือทั้งสองข้างประสานกันที่ฝ่าเท้าซ้ายนะคะ สูดลมหายใจเข้าเราเตะขาซ้ายขึ้น หายใจออกนะคะ พยายามดึงปลายเท้า พยายามให้หน้าแข้งชิดติดหน้าผากนะคะ ค้างท่าไว้สามลมหายใจเข้าออก ยืดหลังตรงๆนะคะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายลง ไม่ยากใช่ไหมคะ ช่วงแรกๆเราก็อาจจะมีเจ็บบ้างจี๊ดบ้าง ปวดบ้าง ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ ปูเชื่อว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถยืดได้ค่ะ